Monster Paradise ตอนที่ 225 ท่าเท้าอสนีบาต Monster Paradise ตอนที่ 225 ท่าเท้าอสนีบาต เช้าวันรุ่งขึ้น หลินฮวงตื่นขึ้นมาตอน 7 โมงเช้าเพื่อเตรียมอาหารเช้า หลินซินตื่นนอน 7 โมง 10 นาที และปลุกหลินซวนให้ตื่นด้วย วันนี้พี่ไม่ฝึกทักษะปืนหรอคะ หลินซินถามที่โต๊ะอาหารและดื่มนม ไม่ใช่วันนี้ พี่ต้องฝึกทักษะการเคลื่อนไหวที่อาจารย์ของพี่ส่งมาให้ หลินฮวงพยักหน้าและยิ้ม พี่ได้ศึกษาเทคนิคปืนอันที่ 3 หรือยัง พี่ศึกษามันเมื่อคืน วันนี้พี่จะศึกษาอันที่ 4 หลินซินพยักหน้า เธอดูไม่สนใจที่จะคุยกับเขาต่อ หลังจากดื่มนมแล้วเธอก็ขึ้นชั้นบนไปพร้อมกับหลินซวน หลินฮวงทานอาหารเช้าต่อจนเสร็จ หลังจากทำความสะอาดห้องครัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็เดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น และเริ่มศึกษาทักษะการเคลื่อนไหวที่คุณฟูส่งมา เขานั่งลงบนโซฟา มันเป็นวิดีโอที่คุณฟูบันทึกไว้ ในช่วงเริ่มต้นของวิดีโอมีคุณฟูที่แนะนำทักษะการเคลื่อนไหวอยู่ ทักษะการเคลื่อนไหวนี้เรียกว่าท่าเท้าอัศนีบาต ก็เหมือนกับชื่อมัน ความเร็วของมันเร็วราวกับฟ้าผ่า ต้นกำเนิดอีกชื่อหนึ่งคือเสียงที่ดังราวกับฟ้าผ่า คุณฟูบรรยายต่อไป เขาขยับด้วยความเร็วสายฟ้าและตามด้วยเสียงดัง หลินฮวงตะลึง เขาคิดว่ามีอะไรบางอย่างระเบิด แต่ไม่ช้าเขาก็รู้ว่ามันมาจากทักษะการเคลื่อนไหว ไม่นานนักเสียงก็ดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับที่คุณฟูได้กลับไปยังตำแหน่งเดิม เธอเห็นหรือไม่ นั่นเป็นผลของทักษะการเคลื่อนไหว เสียงจะดังก่อนที่เธอจะมาถึงจุดที่สองจากตำแหน่งเริ่มต้นของเธอ คนที่มีพลังมากพอจะสามารถจับจุดได้ ผมขอทักษะเคลื่อนไหวแบบเงียบๆแทนได้ไหม หลินฮวงพูดไม่ออกเลย เพราะรู้สึกว่าทักษะนี้ช่างเป็นจุดดึงดูดได้ง่าย เนื่องจากนี่เป็นวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ คุณฟูจึงไม่อาจได้ยินสิ่งที่หลินฮวงพูด เขาอธิบายทักษะเคลื่อนไหวต่อ วิดีโอยาว1 ชั่วโมงครึ่ง เนื่องจากคุณฟูพยายามอย่างมากในการอธิบาย และสาธิตทักษะการเคลื่อนไหว หลินฮวงจึงรู้สึกไม่ดีกับการร้องขอทักษะเคลื่อนไหวอื่น เขาจึงจำใจดูวิดีโอต่อไป การสอนมีรายละเอียดมากมาย ในขณะที่คุณฟูได้ตอบทุกคำถามและข้อสงสัยทั้งหมดที่หลินฮวงต้องการรายละเอียด ไม่มีอะไรที่หลินฮวงสงสัย หลินฮวงยังคงดูวิดีโอต่อไปจนจบ แม้จะรู้ว่าเหลือเวลาอีกเพียง 2-3 นาที คลิปก็จะจบ คุณฟูแสดงท่าทางอสนีบาตบนด่านฟ้ายานบินของเขาหลายครั้งก่อนที่จะกลับมาพูดกับหลินฮวงในวิดีโอว่า โอ้ ใช่ มีบางอย่างที่ฉันต้องพูด เสียงดังที่มาพร้อมทักษะเคลื่อนไหวถือเป็นจุดอ่อน มีคนพยายามคิดหาทางแก้ไข แต่ก็ไม่สามารถหาทางออกให้กับมันได้มานานหลายร้อยปีแล้ว ทักษะเคลื่อนไหวนี้ขึ้นอยู่กับพลังชีวิตที่ส่งผลต่อความเร็ว ดังนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีเสียงดัง อย่างไรก็ตาม อัจฉริยะคนหนึ่งได้ปรับเปลี่ยนพลังชีวิตเขาให้เข้ากับทักษะเคลื่อนไหวนี้ สร้างทักษะที่เงียบขึ้นมา และตอนนี้ฉันจะสอนเธอ หลินฮวงรู้ได้ทันทีเลยว่าวิดีโอ2นาทีสุดท้ายสำคัญมาก ถ้าเขาไม่สนใจ2นาทีสุดท้าย เขาก็คงจะต้องฝึกแบบเสียงดังต่อไป ฉันเกือบถูกหลอก หลินฮวงไม่คิดว่าคุณฟูจะขี้เล่น เขาปิดวิดีโอและเดินไปที่ลานเพื่อป้องกันรองเท้าของเขาจากการถูกทำลาย เนื่องจากการขาดการควบคุมพลังชีวิต เขาจึงถอดมันออก ตราบเท่าที่เขาสามารถควบคุมพลังชีวิตใต้ฝ่าเท้าได้ เขาจะสามารถควบคุมท่าเท้าอัศนีบาทได้ 80% ส่วนที่เหลือจะเป็นการเรียนรู้รายละเอียดเล็กๆ อย่างไรก็ตาม การควบคุมพลังชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย เขาสูญเสียการควบคุมและหัวทิ่มลงไปในถังขยะตรงทางเข้าในการทดลองแรก ดูเหมือนว่าฉันจะต้องการพื้นที่ใหญ่ๆสำหรับการฝึกนี้ หลินฮวงอาบน้ำ เปลี่ยนใจและบอกลาหลินซินและหลินซวน เขาขี่อินทรีอเล็กซานเดียนมุ่งหน้าไปยังเขตป่าที่นอกเมือง เมื่อมาถึงเขตป่าที่ว่างเปล่า หลินฮวงเรียกอินทรีอเล็กซานเดียนกลับ และเริ่มฝึกฝนท่าเท้าอัศนีบาท ความชำนาญในการใช้พลังชีวิตของเขาดีกว่าระดับเงินขั้น 3 เพราะวิชาโจมตีพายุหะของเขาอยู่ที่ระดับ 8 ซึ่งมอบความเร็วในการหมุนพลังชีวิตเขาถึง 96% และมันก็เป็นตอน 4 โมงเย็น หลังจากที่ฝึกอยู่ 7-8 ชั่วโมง ในที่สุดเขาก็หยุดวิ่งไปรอบๆ อย่างไรก็ตาม เขายังห่างไกลกับคำว่าสมบูรณ์ ตอนนี้เขาได้ชิ้นส่วนการ์ดทักษะมา 10 กว่าชิ้นเท่านั้น เนื่องจากมันเกือบจะถึงมื้อเย็นแล้ว หลินฮวงจึงอัญเชิญอินทรีอเล็กซานเดียนและขี่มันกลับบ้าน เมื่อเขามาถึงบ้าน เขาก็เห็นหลินซินกำลังเทน้ำใส่แก้วอยู่ในห้องครัว เกิดอะไรขึ้นกับพี่น่ะ หลินซินสงสัยเมื่อเธอมองดูสภาพของหลินฮวง เธอสงสัยว่าเขาถูกทุบตีมาหรือเปล่า ทำไมมันจึงดูเหมือนเขาไปเล่นกลิ้งคลุกดินมา ไม่มีอะไร พี่แค่ล้มตอนฝึกทักษะเคลื่อนไหว พี่จะไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้แหละ หลินฮวงโบกมือปฏิเสธแล้วเดินตรงไปที่ห้องน้ำชั้นสอง หลินฮวงอาบน้ำขจัดคราบดินตามร่างกายของเขา เขาใช้เวลาพักใหญ่ในการอาบน้ำ หลังจากนั้นเขาก็โยนเสื้อผ้าสกปรกออกไป และเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ พี่ฝึกฝนทักษะเคลื่อนไหวแบบไหนกัน หลินซินอยากรู้ตั้งแต่เขากลับมา แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะถามหลินฮวง เพราะเขาเดินตรงเข้าไปอาบน้ำทันทีที่เขากลับถึงบ้าน มันคือทักษะเคลื่อนไหวที่อาจารย์ของพี่ส่งมาให้ น้องยังไม่สามารถเรียนรู้มันได้ในตอนนี้ มันต้องใช้พลังชีวิต และความเชี่ยวชาญในทักษะนั้น พี่ฝึกมันมาตั้งแต่เช้า และในที่สุดพี่ก็ไม่พลาดอีก หลินฮวงอธิบาย โอ้ หลินซินรู้สึกโล่งใจว่าเขาไม่โดนทำร้ายมา หลินฮวงไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะทำอาหาร ดังนั้นเขาจึงสั่งอาหารมากินแทน ขณะที่เขามองหาวิธีที่จะควบคุมพลังชีวิตเขาให้ดีขึ้นโดยการดูวิดีโอ หลังจากกินอาหารเย็นเสร็จ หลินฮวงก็ไปเล่นเกมเจ้าแห่งปืนกับหลินซินและหลินซวน เขากำลังคิดที่จะเรียนรู้เทคนิคปืนสังหารเพื่อผ่อนคลาย ใน 4 ชั่วโมง หลินฮวงสามารถเรียนรู้เทคนิคปืนระดับเบื้องต้นได้อีก 9 ประเภท และในที่สุดเขาก็เรียนเทคนิคปืนระดับเบื้องต้นจนหมด ในตอน 4 ทุ่ม เขาตรงดิ่งไปที่เตียงเพื่อเข้านอนอย่างเหนื่อยล้า Monster Paradise ตอนที่ 226 การย้ายโรงเรียน 10 วันต่อมา หลินฮวงได้ฝึกท่าเท้าสายฟ้าในตอนเช้า ขณะที่เรียนรู้เทคนิคปืนสังหารจากหลินซวนตอนดึก เขาเริ่มต้นที่จะเชี่ยวชาญทักษะสายฟ้าเมื่อเขาได้รับชิ้นส่วนการ์ดทักษะที่มากขึ้นในทุกๆวัน ภายใน 2 สัปดาห์ เขาสะสมชิ้นส่วนการ์ดได้มากกว่า 30 ชิ้น และในช่วงเวลาเดียวกัน เขายังสามารถเรียนรู้เทคนิคปืนระดับต้นได้ทั้งหมด 29 ประเภท ในที่สุดมันก็ถึงวันลงทะเบียนเรียนของหลินซิน มีสถาบันนักล่า 4 แห่งในเมืองหิมะที่แบ่งเป็น 4 โซน เนื่องจากหลินฮวงพักอยู่ฝั่งตะวันออก พวกเขาจึงอยู่ห่างจากสถาบันไปไม่ถึง 2 กิโลเมตร หลินฮวงขี่หมาป่าวิลิเดียนไปพร้อมกับหลินซินและหลินซวนเมื่อพวกเขามาถึงสถาบัน มันก็มีฝูงชนที่ทางเข้าอย่างน้อย 10,000 คน หลินฮวงสามารถค้นหาเคาน์เตอร์ข้อมูลได้ และขอเส้นทางไปยังศูนย์รับสมัคร และพาทั้งคู่ไปกับเขา โรงเรียนนี้สวยกว่าที่เมืองวูหลิน มันไม่ใช่แค่ใหญ่กว่า แต่ยังมีอาคารที่ใหญ่โตสวยงามมากมาย ต้นไม้สีเขียวชอุ่มยังช่วยให้หลินฮวงนึกถึงมหาลัยบนโลกเขา หลินซินดูตื่นเต้นเพราะโรงเรียนดูหรูหรากว่าโรงเรียนในเมืองวูหลินมาก เมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปในศูนย์รับสมัครบนชั้น 8 มันก็มีคนที่กำลังต่อคิวเพียง 5-6 คน ในไม่ช้ามันก็ถึงคิวของหลินซิน หลินฮวงบอกให้หลินซวนรอที่ประตูขณะที่เขาพาหลินซินเข้าไปข้างใน มีที่นั่ง อาจารย์ที่รับผิดชอบการย้ายโรงเรียนพูดกับพวกเขาเล็กน้อย และให้พวกเขานั่งลงก่อนที่จะถามคำถามที่จำเป็นทั้งหมด ชื่อของเธอ หลิงเสวีย อายุ 14 หลินซินจดจำตัวตนใหม่ของเธอได้ดี เธอสามารถตอบคำถามทั้งหมดได้ อาจารย์ได้สแกนบัตรประจำตัวของหลินซิน แบบคำขอย้ายโรงเรียน และที่อยู่อาศัยของหลินฮวงก่อนที่จะมอบบัตรประจำตัวนักเรียนให้เธอ เธอจะไปเรียนที่คลาส 2 ซึ่งมันจะเริ่มขึ้นในอีก 3 วัน ส่งรายงานให้แก่อาจารย์ประจำชั้นเธอก่อน 8:30 อาจารย์บรรยายคร่าวๆ หากเธอมีทักษะพิเศษอื่นๆให้แจ้งอาจารย์ประจำชั้นเธอ เพื่อที่เธอจะได้รับการจัดให้อยู่หลักสูตรพิเศษ หากเธอผ่านหลักสูตรนั้น เธอจะต้องผ่านการประเมินเพิ่มเติมก่อนที่จะสำเร็จการศึกษา ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการสมัครเรียนต่อ อาจารย์กล่าวเสริม ขอบคุณค่ะ อาจารย์ หลินซินยิ้มและพยักหน้า แล้วก็ออกจากศูนย์รับสมัครไป เมื่อพวกเขาก้าวออกไป ทั้งคู่ก็เห็นหลินซวนกำลังมองนักเรียนคนอื่นในชั้นเรียนต่อสู้ เขาดูอิจฉา พี่คะ ทำไมเราไม่ลงทะเบียนให้หลินซวนด้วยล่ะ หลินซินแนะนำ หลินซวนมองมาที่หลินฮวงด้วยสายตาคาดหวัง เขาค่อนข้างพิเศษ หากเขาได้เรียนรู้เหมือนคนอื่น ความเร็วที่ผิดปกติของเขาจะถูกเปิดเผย ซึ่งจะนำปัญหามามากมาย หลายคนจะจับเขาไปทดลอง แม้กระทั่งสมาคมนักล่าก็ด้วย หลินฮวงปฏิเสธ ส่วนน้อย หากนายอยากเรียน ฉันสามารถหาวิธีอื่นเพื่อช่วยนายได้ นายไม่สามารถมาที่โรงเรียนได้จริงๆ หลินฮวงลูบหัวเขา เข้าใจ หลินซวนพยักหน้า เมื่อพวกเขากำลังกลับบ้าน หลินฮวงก็สังเกตเห็นว่าหลินซวนรู้สึกผิดหวัง มานี่สิซวนน้อย หากนายอยากเรียนรู้ทักษะต่อสู้ ฉันจะสอนทักษะชีวิตให้นาย หลินฮวงบอกให้หลินซวนมาหาเขา ทักษะชีวิตนี้เรียกว่าโจมตีพยุหะ ลองฝึกสิ่งนี้และบอกฉันให้รู้ว่านายถึงขั้นไหนแล้ว หลินฮวงส่งคริสตัลวิชาโจมตีพยุหะให้หลินซวน ดวงตาของเขาสว่างขึ้น และเขาก็กลับไปห้องของเขาพร้อมกับคริสตัลทันที หลังจากที่ปลอบหลินซวน หลินซินก็กำลังเล่นเกมเจ้าแห่งปืนอยู่ในห้องเธอ จากนั้นหลินฮวงก็มุ่งตรงไปในเขตป่า เมื่อเขากลับมาในตอนบ่าย เขาก็เห็นหลินซวนกำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นด้วยท่าทีเศร้าหมอง เกิดอะไรขึ้น มีปัญหาเกี่ยวกับการฝึกหรอ หลินฮวงถาม ผมติด หลินซวนกล่าว ติด หลินฮวงคิดว่ามันแปลก เพราะเขาสามารถก้าวข้ามระดับหนึ่งได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง และไม่พบเจอกับปัญหาใดๆเมื่อเขากำลังฝึกในระดับสอง ขอฉันดูหน่อย หลินซวนพยักหน้าและแสดงทักษะพร้อมกับหลินฮวงที่อ้าปากค้างทันที ในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าสิ่งที่หลินซวนพูดหมายถึงอะไร เขาติดอยู่ที่ระดับ 6 แทนที่จะเป็นระดับ 2 ภายใน 8 ชั่วโมง เขาสามารถฝึกจากระดับ 1 ไประดับ 5 ได้ มันมักจะมีอุปสรรคเมื่อผู้คนมาถึงระดับ 6 เพราะมันจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงพลังชีวิตของพวกเขา เนื่องจากหลินซวนใช้เวลาเพียงสั้นๆ เพื่อมาถึงระดับ 5 ร่างกายเขาจึงยังไม่ปรับการหมุนพลังชีวิตซึ่งทำให้เขาไม่อาจก้าวไปถึงระดับ 6 ได้ นายต้องฝึกอีกสักพัก และนายก็จะไปถึงระดับ 6 ในไม่ช้า หลินฮวงอธิบาย หลินซวนก็เข้าใจถึงปัญหา หลังจากมื้อเย็น หลินฮวงก็ให้หลินซวนสอนเทคนิคปืนแก่เขา 3 วันได้ผ่านไป และในที่สุดมันก็เป็นวันเรียนวันแรกของหลินซิน ภายใน 3 วัน หลินซวนสามารถฝึกวิชาโจมตีพยุหะได้ถึงระดับ 8 ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับหลินฮวง เมื่อเห็นว่าหลินซวนเชี่ยวชาญวิชาโจมตีพยุหะแล้ว หลินฮวงก็ดาวน์โหลดวิดีโอการต่อสู้จากชั้น 1-9 ของลานประลองนักล่าให้หลินซวนดู มีวิดีโอที่มากกว่า 30,000 วิดีโอ และคลิปที่นานที่สุดคือครึ่งชั่วโมง ขณะที่คลิปที่สั้นที่สุดคือ 2-3 วินาที วิดีโอเหล่านี้จะทำให้หลินซวนไม่ว่างไปสักพัก ในขณะเดียวกัน หลินฮวงก็มุ่งเน้นไปกับการฝึกท่าเท้าอัศนีบาท เขาต้องการจะเชี่ยวชาญมันก่อนที่จะออกไปล่ามอนสเตอร์เมล็ดพันธุ์ชีวิต เขาซื้อเครื่องย่างบาร์บีคิวมาอีก2เครื่อง และก็เตรียมเนื้อย่างไว้3ชุดสำหรับหลินซวน และสั่งให้เครื่องทำงานทุกเช้าก่อนจะออกไป ทั้งหมดที่เขานำติดตัวไปด้วยคือของทานเล่น ทุกวันเขาจะฝึกจาก 8 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม นอกจากเวลาที่เขาใช้ไปกับมื้อกลางวันและมื้อเย็น ซึ่งเป็นเวลาแค่ 20 นาที เขาได้ใช้เวลาไปกับการฝึกนานถึง 14 ชั่วโมง เขาค่อยๆเชี่ยวชาญท่าเท้าอัศนีบาท จำนวนของชิ้นส่วนการ์ดทักษะที่เขาได้รับเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ท้ายที่สุด ในวันที่ 28 นับตั้งแต่หลินซินเริ่มเรียน เขาก็ได้รับชิ้นส่วนการ์ด 3,000 ชิ้น พร้อมกับการแจ้งเตือนจากเสี่ยวเฮย ตรวจพบชิ้นส่วนการ์ดทักษะท่าเท้าอัศนีบาท 3,000 ชิ้น การ์ดทักษะเคลื่อนไหวระดับสุดยอด ท่าเท้าอัศนีบาท ท่านต้องการจะประสานการ์ดหรือไม่ ใช่ หลินฮวงตอบโดยไม่ลังเล กำลังประสานชิ้นส่วนการ์ดทักษะ 3,000 ชิ้น ขอแสดงความยินดีด้วย ท่านได้รับการ์ดทักษะเคลื่อนไหวระดับสุดยอด ท่าเท้าอัศนีบาท หลินฮวงตรวจสอบการ์ดทันที การ์ดทักษะ ชื่อการ์ดทักษะ ท่าเท้าอัศนีบาท ความหายาก สุดยอด ประเภททักษะ ทักษะเคลื่อนไหว ระดับทักษะ ไม่อาจระบุได้ สถานะ ใช้งานได้ หมายเหตุการ์ด ไม่เลว ในที่สุด หลินฮวงพ่นลมหายใจ มันมืด หลินฮวงเพิ่งตระหนักว่ามัน4 ทุ่มแล้ว เขาไม่ต้องการจะอยู่ในเขตป่าอีกต่อไป จากนั้นเขาก็อัญเชิญอินทรีอเล็กซานเดรียนและบินกลับบ้าน